เกียรติมากๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ก็รู้สึก complete แล้วก็น่าจะ run ทุกวงการแล้วค่ะ มาถึงการเปิดงาน ซึ่งจริงๆ โชว์ในวันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงที่เราตั้งใจที่จะร้องเพื่อที่จะส่งพลังให้กับนักกีฬาทุกๆคน รวมถึงคนที่มาในงานวันนี้รู้สึกว่าจะเกือบ 20,000 ท่านเลย รวมนักกีฬาด้วยรวมแบบว่าพี่น้องชาวจันทบุรี
เยอะมาก
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็รวมถึงชุดที่ฟ้าใส่อยู่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะเพราะว่าก็ได้รับเกียรตินะคะจากห้องเสื้อนะคะ
นะเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็รวมถึง พี่ๆเรือนจำด้วยนะคะ ของจันทบุรีที่เขาเอารีไซเคิลแบบเอาหลอดมาทำนะคะ
รีไซเคิล
แล้วก็เอาชุดต่างๆมาทำ X กับ กาลนาใช่ไหมคะกาลนาบายไปที่ทำให้ชุดออกมาสวยแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆงานวันนี้ออกมาอลังการกว่าที่คิดไว้ด้วยค่ะ
อืม
ตอนที่โชว์มีทั้งเด็กๆ มีทั้งนักกีฬา แล้วก็บรรยากาศงานอบอุ่นมากๆค่ะ
ได้ก่อนหน้านี้เคยมาเที่ยวจันทบุรีมา
จริงๆ เคยมีทั้งแบบได้ผ่านบ่อยมาก เพราะว่ามาถ่ายภาพยนตร์นะคะ วิมานหนามที่ตราดใช่ไหมคะแล้วก็มีโอกาสได้มาเที่ยวด้วยค่ะ
อืมครับครับ อืม
แล้วก็ชอบกินทุเรียนที่นี่มากใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาทำงานที่นี่
ใช่ไหมเออ
เพราะว่าการต้อนรับของพี่น้องชาวจันทบุรีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงที่มารอตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เช้ารวมถึงเมื่อวานก็อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ
อืม ได้เลย
อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ ถือว่าประเทศไทยเราครั้งนี้งานจันท์เกมส์ว่ายิ่งใหญ่มากๆ ระดับประเทศฟ้ายกให้เป็นแบบว่าเกือบๆระดับโลกได้เลย เพราะว่าการจัดงานก็คือ number one เลิศปังอลังการสุดๆเลยนะคะ รวมถึงอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬานะคะ ที่จะร่วมแข่งขันต่างๆ รู้สึกว่ากีฬามีมากมายให้ทุกคนได้ร่วมเชียร์ร่วมสนุกกันนะคะ ก็ฝากงานจันท์เกมส์ไว้ด้วยในปี 2024 นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ